อืมเอาะหลวมได้เนาะ
เอาะหลวมเอาะหลวม
โอ้
จังหน่อยลูกค้าเขาจะเลิกการหกโมงเขาจะว่าสิมาเอา
ครับ อันนี้ก็เอาะหลวมอะไร
เอาะหลวม
อืม
ตัวนั้นอันนั้นเพิ่น
นี่เพิ่นจะส้มวันนี้ส้ม
เชื่อมาเฮ็ดส้ม
ส้มตีนงัว
ส้มตีนงัวใส่กะหล่ำ
อ๋อแต่
เพราะว่าอันนั้นเฮาสั่งที่ว่าเขาเจ้าเผาเรียบร้อย เฮาสั่งเผามาแบบนี้แหละ
อ๋อมีมีคนลาวไปเอาอันนี้
คนคนลาวเฮ็ดขายแล้วเฮาก็ซื้อนำเพิ่น
ซื้อต่ออีกเนาะ
ซื้อต่อมาแล้วก็มีหนัง หนังแล้วก็มีหัวหัวงัวเผาพร้อม
โอ้เอ็นแก้ว
อืมเอ็นแก้ว
โอ้แต่แต่แซ่บเลยเอ็นแก้วเออ
เอ็นแก้วแซ่บ นี่เอ็นแก้วมันนี่
แม่นแม่นแม่น
เฮ็ดส้มเพราะว่ามีใบกระเทียมอยู่หลังบ้านสิไปเก็บมาใส่ กะหล่ำอันนั้นเด้ กะหล่ำแบบบ้านเฮานี่ออร์แกนิกอันนั้นน่ะกะหล่ำอันนั้นมาแต่เอ็กซ์มา
เดี๋ยวเอชมอก
เอื้อยฮักเพิ่นซื้อมาให้
อืม
มันมันเป็นกะหล่ำแบบบ้านเฮามันหวานมันแซ่บว่าซั่น
จะน่อยเอชมอกกะ
จักหน่อยก็มา
Hello สบายดีสบายดี ตอนนี้เรากำลังอยู่ในรถกำลังอยู่ดักอยู่หนทางเนาะ หาก็เลิกงาน เดี๋ยวนี้ก็สี่โมงสิบแปด มื้อนี้แม่ แม่บ้านเลิกค่ำ เพิ่นเลิกการแปดโมงแปดโมงแลง เพิ่นสั่งอาหารไปอาหารสำเร็จแล้ว คือว่า เอาะหลวม เอ่อเพิ่นสั่งสองกับเราสิได้น่ะ อ่าไปเอาเอาะหลวมสองกับให้เพิ่นอยู่เมือง Haltom City ขี่รถไประหว่าง ครึ่งชั่วโมงจากโรงงาน อ่าหลังจากอ่าฮอด Haltom City ไป ฮอดบ้านเราก็อีกครึ่งชั่วโมง รวมรวมสรุปแล้วก็เป็นชั่วโมงหนึ่งส่วนฮอดบ้านมื้อนี้ อยู่นี่ก็อยู่ถนนห้าร้อยแปดสิบสาม เบิ่งรถพี่น้อง กำลังรถติด อ่า กำลังกันอ่าชั่วโมงเลิกเลิกงานเนาะ อ่าเดี๋ยวนี้อ่าเราจะถ่ายไปเบิ่งเทื่อระยะเทื่อระยะ อ่า อ่ายังอยู่หนทางอยู่อยู่ไฮเวย์นี่ล่ะร้อยแปดสิบสาม มุ่งหน้าไป เมือง Haltom ว่าได้ถ้าไปเบิ่งเมือง Haltom เด้อสิเป็นอะไรอ่าอดใจรอหน่อยหนึ่ง รถติดอยู่เด้อรถยังติด คอยตอดตอดไป เออแต่เป็นใกล้สิค่ำลงแล้วส่วนฮอดบ้านนี่ก็มืดได้ใต้ไฟพุ่นละบัดบัดฮอดบ้านทางเมือบ้านนี่ก็ได้ โอ้ อ่า คอยตอดไปน้ำมูนี่แหละบ่ฟ้าวไปใส่ละ ฟ้าวก็ไปบ่ได้เด้ อ่า เบิ่งรถอันรถอันนักเรียน รับนักเรียนส่งนักเรียน อ้าวอ่า รถรถเอ้ยสะออนรถหลาย เอาจะพาไปทางน้อย ทางนาทางใหญ่ทางใหญ่มันรถหลายโพด เอาจะพาไปทางน้อยบัดนี้ เบิ่งพี่น้องบ้านนี้ก็มีคนขอทานเด้อ ยืนจับป้ายอยู่หั่น คนขอทานหลายเลยอยู่แถวนี้ก็ได้ มื้อนี้ ขี่รถผ่านมาทางน้อย เดี๋ยวนี้เราก็อยู่เมืองอ่า North Richland Hill ต่อกับเมือง Haltom City เราสิพาไปพาอ่าพาไปเบิ่งทุกๆคนไปเบิ่ง ตอนสมัยอ่าวัยรุ่นเรียนอยู่อุดมเนาะ อ่าอยู่อุดมก็ชื่อ Haltom High School อ่ะ หน้าตาเป็นอะไร Haltom High School ที่สมัยเรียนอยู่สิพาไปเบิ่งเด้อ สมัยนี้ ตัว Haltom High School ตัวเก่าตัวแบบโรงเรียนอุดมรุ่นแปดสิบปลายหั้นนะ ก็เจ้าน่ะ ก็เจ้าไปปลูกตัวใหม่ละเสียตัวนี้ตัวเก่า พอดีผู้จัดการโทรมาหา โอ้ ตอนนี้ก็ฤดูใบไม้หล่นใบไม้เปลี่ยนสีเนาะ อ่า เดี๋ยวนี้ก็อยู่ถนนบรอดเวย์ บรอดเวย์ก็บ้านเมืองก็แถวๆนี้ก็ก็เก่าหน่อยนึง เออก็รถก็บ่หลายเนาะเข้ามาในเมืองละ ตอนนี้นะปลดตำรวจก็เจ้าน่ะซ่อมขยายใกล้สิแล้วละปลดตำรวจ ร้าน มีร้านลาวเด้อร้านอาหารลาวร้านหนึ่งอยู่นี่ ดูมาฮอดบ้านเพิ่นแล้ว ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านเพิ่นแล้วว่าเจ้าของบ้านเพิ่นสิอยู่บ่นี่อ่ากลับไปเบิ่งก่อนโอเคโอ้เอาะหลามนี่เนาะ
เอาะหลามเอาะหลาม
โอ้
จักหน่อยลูกค้าเขาจะเลิกการหกโมงเขาจะว่าสิมาเอา
ครับ อันนี้ก็เอาะหลามหมดเลย
เอาะหลาม
อืม
ตัวนั้นอันนั้นเพิ่นสั่งบ่ใส่ผักชี
อ๋อ
อันนี้จงไว้ให้ผัว
อันนี้จะไม่พอ
<laughs> มื้อนี้มีเอาะหลามมื้ออื่นมีเมี่ยงเมืองหลวง
เออ
รอบสุดท้ายแล้วเด้อเมี่ยงเมืองหลวงเฮาปีนี้นะ
อ่ะเขาเฮ็ดละ
มันบ่มีข้าวข้าวเบิดฤดูตากละ อากาศเย็นตากบ่ได้
อืมเอาใครสิสั่งก็สั่งเด้อ
ไผสิสั่งก็สั่งรอบสุดท้ายแล้วมื้ออื่น
อ่า
รอบสุดท้าย
ติด ติดต่อมาหาเพิ่น
ติดต่อมาเด้อ
เออ ติดต่อทาง Facebook
Facebook ก็ได้เบอร์โทรศัพท์ก็ได้
อ่า
หกแปดสอง สี่ศูนย์เจ็ด ห้าเก้าสองหกพี่น้อง
โอเค
ซื้อหลายเนาะหลายบ่น้อย โทรมาเลยเด้อ
เออเออ เอาเอาของดีมีน้อยเด้อ
<laughs> ของดีมีน้อย อันเมี่ยงเมืองหลวงรอบสุดท้ายของปีพี่น้องพูดแหละบัดนี้ปีหน้าจังสิได้กินใหม่ตาถ้าตากเข้าได้พุ่นแหละพี่น้อง
อ่าบ้านเพิ่นก็อยู่นี่ละเฮาต้อง
อยู่ฮอนทอมฮอนทอม
ใกล้ๆอันน่ะอ่าโรงเรียน
โรงเรียน
Haltom Middle School
แม่นแล้ว
ใกล้ๆห้านลาว
แม่นแล้วหลังห้านป้าดาวเนาะหลังห้านอาหารดาว
อ่า
ถนนบรอดเวย์นี่แหละ
แม่น
เพราะว่าออกจากบรอดเวย์มากับบล็อกเดียวกับแม่นโลด
ๆแม่น
ติดต่อได้เด้อ
อ่า เฮ็ดอาหารตามสั่งเลยเนาะ
อาหารตามสั่งมีแหนมข้าวทอด ซุปหน่อไม้ หมกไก่หมกปลา มีไส้อั่วสิแหละ มีเอาะหลาม มีแกงเผ็ด แล้วแต่ลูกค้าสั่ง
อ่าเอาติดตามอันน่ะ
โดย
Facebook เพิ่นเพิ่นออกเรื่อยๆดอก
ข้าวปอกข้าวปุ้นมีกะทิแม่นออก Facebook ทุกมื้อเฮาเฮ็ดอันใดเฮาออก Facebook ทุกมื้อ มื้อนี้เมนูสุดท้ายก็สิคั่นส้มกะหล่ำใส่ตีนงัว
อืม
คั่นไว้กินแหน่คือมีคนอยากได้ก็แท็กมาสินะ
อ่าอ่าโอเค
<laughs> โอเค ขอบใจหลาย ๆ เด้อทุกคน
มื้อนี้
มื้อนี้เพิ่นมา pick up เอา
มาพี่กับ
pick up เอาเอาะหลามพี่น้อง
อ่า
เอาะหลามเน้นๆ กินสามเทื่อผู้ใดจังเมิดกับหนึ่งนี่นะพี่น้อง
โอ้แม่นนะกับใหญ่อีหลีกับใหญ่เออ
สามเทื่อ <laughs> ลูกค้าบางคนว่าเจ้าคือเฮ็ดใหญ่แท้อยากให้ลูกค้าได้อิ่มเนาะ
เออ แม่
เฮ็ดหลายเขาก็ลูกค้าก็ได้กินอิ่มเพิ่นก็อยากซื้อนำมื้อหน้าเฮ็ดแซ่บๆไว้โลดพี่น้อง
แม่นแม่น เออ อ่าฮะ
รับประกันเนาะบ่แซ่บโทรมาติโลด <laughs> โทรมาติมันเค็มมันจางมันนัว
อ่า
ยอมยินดีปรับปรุงเนาะ
แม่นแม่นให้อ่า
ยินดีปรับปรุงเพราะว่าเฮาหาก็เริ่มเฮ็ดใหม
แม่นแม่นเอาช่วยเหลือกันอ่าอ่าแบบว่าแบบว่าซุกຍູ້กันไปอ่าคนลาวคือกันอ่าส่วนหลายก็พวกเหตุการณ์เขาเจ้าก็บ่มีเวลาเหตุการณ์เนาะเหตุการณ์ค่ำ
่ ซอยเหลืออุดหนุนกันไป แม่นแหละแม่นแหละ แม่นแม่นพอดีถึก พอดีถึก off เวียก ก็เลยมาเฮ็ดของกิน ปกติเราเฮ็ดแต่ weekend เสาร์อาทิตย์คันเราได้เฮ็ดการ
อ่า
แล้วพอดีช่วงนี้ถึก
อ่า
off เวียกท้ายปีแด่แล้วก็เลยว่า อาศัยมาเฮ็ดกิน ซอยผู้เฮ็ดการ
แม่นแม่น
<laughs> เพิ่นเลิกการแล้วเพิ่นก็มา pick up เอาโลด
แม่นแม่นปีหน้าอาจจะได้ไปเฮ็ดการจะอาจจะบ่บ่มี
แม่นแหละ เฮ็ดการก็เฮ็ดคือเก่าแต่ว่าเราเอาเวลา weekend เนาะเอามื้อว่างเฮ็ดคันเราบ่ได้ไปการจั่งซี้ออเดอร์ก็ได้ข้าวเปียกก็คั้นให้ใหม่ๆทุกมื้อโลดเลย
แม่น อ้าวคันสนใจหยังโทรมาหาเพิ่นติดต่อมาหาเพิ่น
โดยติดต่อมาได้เด้อ
เออ
อ่าบอกเบอร์โทรอีกเทื่อนึงเนาะ
เอายัง
หก หกแปดสอง สี่ศูนย์เจ็ด ห้าเก้าสองหกพี่น้อง ซื้อหลายเด้อพี่น้องเด้อซื้อข่อยบ่น้อยซื้อหลายอย่างเดียว <laughs> ขอบใจทุกคนขอบใจใครสนใจอย่าง inbox มาเนาะหรือว่าโทรมาถามก็ได้พี่น้อง ถามมาได้
อ้าวโอเคเอาขอบใจ
โอเค ขอบใจขอบใจ
นี่เพิ่นจะส้มบ่นี่ส้ม
เชื่อมาเฮ็ดส้ม
ส้มตีนงัว
ส้มตีนงัวใส่กะหล่ำ
อ๋อ
เพราะว่าอันนั้นเฮาสั่งที่ว่าเขาเจ้าเผาเรียบร้อยเฮาสั่งเผามาแบบนี้แหละ
อ๋อมีมีคนลาวไปเอาอันนี้
คนคนลาวเฮ็ดขาย แล้วเฮาก็ซื้อนำเพิ่น
ซื้อต่ออีกเนาะ
ซื้อต่อมาแล้วก็มีหนัง หนังแล้วก็มีหัวหัวงัวเผาพร้อม
โอ้เอ็นแก้ว
อืมเอ็นแก้ว
โอ้แต่
เอ็นแก้วแซ่บ
แต่แซ่บเลยเอ็นแก้วเออ
นี่เอ็นแก้วมันนี่
แม่นแม่นแม่น
เฮ็ดส้มเพราะว่ามีใบกระเทียมอยู่หลังบ้านสิไปเก็บมาใส่กะหล่ำมันนั่นเด้กะหล่ำแบบบ้านเฮานี่ออร์แกนิกอันนั้นน่ะกะหล่ำอันนั้นมาแต่เอ็กซ์มา
เอลเอชมา
เอื้อหาคนซื้อมาให้
อืม
มันมันเป็นกะหล่ำแบบบ้านเฮามันหวาน มันแซ่บว่าซั่น
จะน่าเอชมาก็
จักหน่อยก็มา
ใกล้ๆบ้านเฮาเนาะ
แม่นใกล้ๆบ้านเฮาล่ะจักหน่อยมา เพิ่นว่าสิเอามาให้อีกหัวหนึ่งเด้อจักหน่อยเพิ่นสิมา
อืม
โอเคว่ะเอามาโลดสิเฮ็ดให้กิน
อืมอืมอืม
<laughs> เพิ่นเป็นผู้ซื้อมา ผู้เฮ็ดปันกันกิน เออ
เออ
เพิ่นไปการเด้เพิ่นก็ซื้อเฮ็ดซื้ออันนั้นมาให้ ซื้อเฮ็ดซื้ออันกะหล่ำซื้อผักมาให้ ซื้อมาโลดว่ะ
เอออ่าทุกคนตอนนี้เราก็ได้อันนะเพิ่นแถมให้อีก อันนี้สองอันนี่นะอ่าเอามาไว้ในเขาเอากลับมาว่าอย่างดีเลยนี่ กลับมาใส่อ่าอย่างนี้อีก อีกถุงหนึ่งเอากลับมาทงงานมาใส่อย่างดีเบิ่งเบิ่งเอาละทุกคนเราจะได้เดินทางกลับบ้านวันละอีกครึ่งชั่วโมงฮอดบ้าน พอดีค่ำตะเวนตก โอเค เอาเราจะไว้แค่นี้ไว้เท่านี้ล่ะอ่าเรามาถ่ายเบิ่งให้เบิ่งเล็กๆน้อยๆอ่าว่ามื้อนี้แม่บ้านเพิ่นเพิ่นเลิกการค่ำอีกแล้วอ่ามื้อนี้ได้กินออหลามอ่า ກະບໍ່ມີເວລາເນາະ ເອີ ກໍຍັງໂຊກດີທີ່ອັນນ່າມີຄົນລາວເຮົາທີ່ເຮັດກິນ ເຮົາໄດ້ມາຊື້ແລ້ວກໍມາອ່າອ່າມາ pick up ເອົາ ໂອເຄ ເຮົາເສຍໄວ້ເທົ່ານີ້ ເຈີກັນຄລິບໜ້າ ບາຍບາຍ.